สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเดินเล่นนะคะ Big c สาขาอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันค่ะ เช็คอุณหภูมิก่อนนะคะ นี่ อู้ เรามาดูกันนี้กันจ้า แต่เรากินไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ น่ากินมาก ใส่จานใส่ชามไว้เรียบร้อย น่ากิน น่ากิน เห็นเขียวๆไหมคะเพื่อนๆ ยำสาหร่ายจ้า นี่
อาทิตย์ที่แล้วครูว่า บาง สอง
ขนมเปี๊ยะไส้แตก ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ มีฮาลาลไหมคะ
คะ
มีตาฮาลาลไหมคะ มีตาฮาลาลไหมคะ
ตาฮาลาน ตาฮาลาน ฝอยทองแล้วก็
เนี่ยค่ะ มีตาฮาลาลนะคะเราการกินได้แล้วก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้
เผือกผักไข่ ถั่วฟัก
ถั่วฟักไข่
แล้วก็เผือกฟัก
มีหลายไส้นะคะ เราต้องเลือกดู มีฟักล้วนฝอยทองไข่ ถั่วฟักไข่ ถั่วฝอยทองไข่ ถั่วฟัก งั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อของข้างในก่อน เดี๋ยวพี่ออกมา ขอบคุณค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วค่ะ กระเช้าก็เลยจะค่อนข้างเยอะมากนะคะ กระเช้ายาวไปสุดทางเลยค่ะ เขามีรับจัดกระเช้าด้วยนะคะ แล้วก็ มีแบบ ส่งให้ด้วย เนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าเราเลือกสินค้าด้านใน แล้วก็เขาก็จะจัดให้ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ โอ้เยอะมากเลยนะคะ สินค้า ส่วนใหญ่จะเป็นพวก กระเช้าค่ะ เพราะใกล้ปีใหม่ แบบ1แถม1ก็มีนะคะ นี่อะไรเอ่ยกล่องน่ารัก จูลี่ อันนี้เป็นบิสกิตค่ะ กล่องละ140 บาท ลายมันน่ารักดีนะคะ ค่ะ140เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ โอ้ เต็มเลย ส่วนใหญ่จะเป็นกระเช้า เขาจัดสวยมากเลยค่ะ เก๋มากเลย เป็นเหมือนซุ้มโดมเลยค่ะ ซุ้มโดมคุกกี้ อันนี้ไม่แพงนะคะ อันนี้อยู่ที่79 บาท อันนี้ปริมาณอยู่ที่200 กรัมค่ะ เป็นกระป๋องเหล็ก และ Ferrero Rocher เราซื้อ2แถม1มีชุด gift set แบบสีๆด้วย แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่ ตัวนี้อยู่ที่415 บาท มีหลายสีขาว น่าจะเป็นรสของเขา อันนี้น้ำหนักอยู่ที่259 กรัม เราไปดูอย่างอื่นต่ออ๋อ อ้าวอันนี้น่ารักจัง อันนี้199 บาทค่ะ เป็นโดเรมอน เป็นกระปุกออมสินนะคะ โดเรมอน ข้างหลังหยอดเหรียญได้ ข้างในก็จะมีเป็นมัชเมลโล่ให้ อันนี้ อยู่ที่199 บาท น่ารักนะคะ ได้โดเรมอนทั้งตัวเลย ใครเป็นแฟนคลับของโดเรมอน ตามได้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นคุณหนูแปะยิ้ม ส่วนตัวนี้เป็นโอริโอแบบเซ็ต อู้อันนี้ก็น่ารักค่ะ ลูกอม เป็นโอทอฟฟี่ป๊อปยูนิคอนนี่ สีม่วงหวานน่ารักเลยค่ะ ซื้อให้เด็กๆ นี่ ตัวนี้69 บาทเองจ้ะ น่ารักดี ใหญ่ด้วยนะ
Ayan, oh, puro holiday sarado.
ยูนิคอน
Hindi. Pansiya. Pero may pagkain sa loob.
นี่ อันนี้เป็นสีชมพู นี่ล็อกเชอร์ค่ะ 179 บาท เป็นเวเฟอร์ ผสมบลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ ตัวนี้ก็น่ารัก เป็นกล่องเหล็ก ใครสะสมกล่อง สายกล่อง มาตามเลยจ้า อันนี้ก็น่ารักค่ะ School Bus ของไมโล
Tulo naman pasakay eh.
นี่ค่ะ เป็นรถเลยนะคะ เห็นไมโลแล้วนึกถึงตอนเด็กๆ ที่รถไมโลไปแจกไมโลให้กินที่โรงเรียน โอ้โห ต่อแถวกันยาวเลยค่ะ ส่วนคิทแคทก็นี่ค่ะ เป็นกล่อง เป็นโมเดลรถนะคะ สีขาวสีแดงน่ารัก ราคาอยู่ประมาณ 151 บาทค่ะ ของคิทแคท ได้รถไปทั้งคันเลยนะคะ น่ารักดี ด้านในน่าจะมีตัวช็อกโกแลตด้วย เป็นช็อกโกแลตนมสอดไส้เวเฟอร์มีอยู่ข้างในด้วย แล้วก็แถมรถให้ด้วยนะคะ เป็น Champion Car ของคิทแคทค่ะ ของขวัญปีใหม่ นี่ค่ะ โอ้รถคิทแคทมีหลายคันนะคะ น่าจะเป็นรุ่น limited ในช่วงของปีใหม่ ค่ะ ก็เป็นไมโล ไมโลนี้เป็นรูปลูกบอล เป็นลูกบอลเหล็กนะคะ เป็นออมสินด้วย ตัวนี้ 139 แต่ซื้อ2แถม1 ข้างในน่าจะมีเป็นตัว นักเก็ตแบบไมโลเป็นนักเก็ตบาร์ค่ะ ใช่ นี่ น่ารักดี เด็กๆน่าจะชอบ คิดคัทมีรถเด็ก เอ้ย รถเหล็กด้วยนะคะ นี่ อันนี้รถเหล็กทั้งคันเลย เป็นออมสินค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ 135 บาท แล้วก็เป็นขนมขิง คิดแคท น่ารักค่ะ อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์คิดแคท น่ารัก น่ารักจัง โอ้ คิดแคท นอกจากจะมีรถแล้วยังมีเวปป้า นี่ค่ะ ตัวนี้ 144 กรัม อยู่ที่ 111 บาท มีสีขาว แล้วก็สีแดง น่ารักดีนะคะ จูลี่โอ๊ต ตัวนี้กล่องใหญ่มาก น่าจะเป็นเหมือน บิสกิตแบบเป็นซองนะคะ ข้างในน่าจะเป็นซองซอง ตัวนี้อยู่ที่ราคาถูกค่ะ ราคา 100 แต่ว่าลดอีกนะคะ เหลือ 89 บาท ตัวนี้ก็เหมาะกับให้ผู้ใหญ่นะคะ เป็นเหมือนพวกธัญพืช เป็นธัญพืช ทำเป็นคุกกี้ อันนี้ก็น่ากินดีค่ะ
คุณคะปีใหม่นี้มีของ
เราชอบโดเรมอนค่ะ โดเรมอนน่ารัก
นี่เลย Oppo Reno 4
ดงโดเรมอน
1990 บาท
จ้า
คุณมากมายที่ Oppo Grand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
หรือจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มีมานานมาก เดนมาคุกกี้สอดไส้รสผลไม้ ตัวนี้เป็นแพ็คเลยค่ะ 54 บาท 249 250 กรัม แล้วก็มีกล่องด้านล่าง โอ้ อันนี้กล่องสวยงามมากๆ สีชมพู ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นพวกคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้มาติน 185 บาท ตัวนี้กล่องน่ารักดีค่ะ กล่องเหล็กนะคะ โอ้โห ตัวนี้กล่องเหล็กใหญ่มาก อันนี้เป็นกล่องเหล็กค่ะเพื่อนๆ สวย เป็นคุกกี้ 3 รส เห็นไหมคะ
รับฟรีหม้อทอดไร้น้ำมัน
มาติเน่คุกกี้
และบัตรกำนัล Big C มูลค่ารวมกว่า
ตัวนี้ปริมาณ โอ้ เกือบครึ่งกิโลค่ะ 448 กรัม ราคาตอนนี้ก็ลดอยู่นะคะ เหลืออยู่ที่ 185 บาท
co.th บัตรเครดิต Big C World
และนี่คือ ของขวัญปีใหม่ที่ส่วนใหญ่แล้วใครๆก็ได้นะคะ ขาดไม่ได้เลย Arsenal Imperial Arsenal กล่องแดงๆของเรานี่เองจ้า ราคาตามนี้เลยค่ะ นี่กล่องเขาทำสวยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต เอ๊ะช็อกโกแลตหรือ อู้ตัวนี้หนาดีค่ะ อู้ตัวนี้กล่องใหญ่มาก มาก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 หนาสุดๆ คือบางทีเราไม่ได้กินคุกกี้หรอก สนใจตัวกล่อง ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สีสวยแบบสตาร์เลย อันนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ น่าจะทำออกมาช่วงของขวัญปีใหม่ โดยเฉพาะ ตัวนี้กล่องใหญ่สุดๆเลย หนักด้วย เดี๋ยวต้องดูว่าข้างในเป็นอะไร อู้ตัวนี้อยู่ที่เกือบกิโลนึงอะค่ะ 800 กรัม เป็นฮีโร่ช็อกโกแลตนมตรา แคนเบอรี่ ตัวนี้น่าสนนะคะ กล่องสีสวย ตัวนี้น่าสนมากๆ น่ารักดี โอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ